ขอเชิญทุกท่านพบกับบันทึกประวัติศาสตร์แสนสำคัญในแอน แฟรงก์ฉบับการ์ตูน
บันทึกที่เล่าถึงความโหดร้ายในสงครามโลกครั้งที่สอง ผ่านปลายปากกาของแอน แฟรงก์ เด็กหญิงชาวยิวผู้จบชีวิตลงด้วยน้ำมือของนาซีจากเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ โดยเกร็ดความรู้สำคัญภายในเล่มประกอบด้วย เหตุการณ์สำคัญในชีวิตของแอน แฟรงก์ เหตุการณ์สำคัญของโลก เกร็ดความรู้สำคัญเกี่ยวกับแอน แฟรงก์ ข้อความจากสมุดบันทึกของแอน แฟรงก์ บุคคลรอบตัวแอน แฟรงก์ รูปถ่ายของแอน แฟรงก์และครอบครัว
เมื่อชีวิตที่สดใสเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความสุขและความฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กลับต้องพลิกผันไปตลอดกาลเพียงเพราะคำว่า สงคราม
ฝ่ายนาซีเยอรมันเริ่มส่งจดหมายเรียกตัวชาวยิวให้ไปรายงานตัวก่อนเตรียมตัวส่งไปยังค่ายกักกัน ทันทีที่มาร์กอตพี่สาวของแอนได้รับจดหมายเรียกตัว ครอบครัวของเธอก็รีบอพยพไปอยู่ในที่ซ่อนลับ สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของบันทึกความทรงจำแห่งประวัติศาสตร์มนุษยชาติที่บันทึกโดยแอน แฟรงก์
เรื่องราวความกลัว ความรัก ความหวัง และสิ้นหวังมากมายต่างถูกร้อยเรียงเป็นเนื้อหาในบันทึกลับ หนังสือที่ถูกแปลขายมากกว่า เจ็ดสิบ ภาษาทั่วโลก เพื่อสานต่อปณิธานของแอนแฟรงค์ที่อยากจะมีชีวิตอยู่ แม้จะจากโลกนี้ไป รวมถึงส่งต่อความคาดหวังว่าสักวันหนึ่ง โลกที่เต็มไปด้วยความสงบสุขจะกลับคืนมา พบกับบันทึกประวัติศาสตร์แสนสำคัญในแอนแฟรงก์ฉบับการ์ตูน ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท หาซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ